สวัสดีครับ สวัสดีคลิปที่ 2สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ทำรีวิวเร็วนิดนึงนะฮะก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่แต่งจัดเต็ม โคตรแจ่ม <laughs> ผมแจ่มทุกตัวนะครับ ผมก็มีความสุขที่ได้รังสรรค์ผลงานออกมา แล้วก็น้องๆที่ร้านนะครับ ทีมช่างก็ มีความสุขที่ได้ทำงานที่รักนะครับ กระบอกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ที่ภูมิใจนำเสนอนะครับ ให้เพื่อนดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็เป็นในส่วนของปืน ENC รุ่นนี้เป็นรหัส 105 นะครับ JR Gen 2 นะครับ ก็เป็นตัวเวอร์ชัน2019 ล่าสุดนะฮะ เพิ่งทำรีวิวไปเมื่อวานนะครับ กลับไปกดดูแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ คนที่ยังไม่ดูรีวิวคลิปอัปเดตปืนใหม่นะครับ อยากรู้ว่ามี ENC 10 อะไรมาบ้าง เพื่อนๆลองกลับย้อนกลับไปดูสัก 2-3 คลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เปิด gearbox แบบแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวนะครับ คลิปที่ 2 เมื่อกี้เรารีวิว ENC 106 ไป ตัวนี้เป็นคิวของ ENC 105 ตัวเมื่อกี้แต่ง speed นะครับ ลองกลับไปดูนะ ตัวนี้แต่งแรงนะครับ ก็กระบอกนี้ไม่ลงสนามนะครับ กระบอกนี้อยู่บนดอยม่อนแจ่มปูน <laughs> ไม่เอ่ยนามเจ้าของก็แล้วกันนะครับ แต่ว่ากระบอกนี้ยิงบนดอยนะครับ ก็คือเฝ้าสวนนะครับ ก็มีสวน พี่เขาทำรีสอร์ทเนาะก็เอาไว้ยิง เล่นระยะไกลก็แต่งแรงนะครับ อันนี้ก็ต้องขอพูดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกระแสมามากว่าเราทำปืนแรงมากๆลง channel YouTube ก็มีคนมาโจมตีว่าเราทำปืนแรงเกินไปนี่ครับ ไม่เขาเรียกว่า ไม่ถนอมน้ำใจคนที่เล่นด้วยในสนามอะไรอย่างเงี้ย คือผมบอกได้เลยว่าปืนเนี่ยนะครับ เป็นปืนบีบีกันนะครับ ก็อย่างที่รู้ แต่งสวยงามแต่งลายใครก็แต่งได้ แต่ง speed ใครก็แต่งได้ลงสนาม แต่งแรงใครก็แต่งได้ อุปกรณ์ทั้งหมดมีขาย ถึงที่ร้านไม่ทำ ลูกค้าที่เขาดู channel YouTube ของผมหรือ channel YouTube อื่นเขาก็ซื้ออุปกรณ์ไปแต่งเองได้ อันนี้ต้องขอพูดตั้งแต่ต้นคลิปก่อนงดมาม่านะครับ งดดราม่าเนาะที่เราทำก็คือเราตามออเดอร์นะครับ เราทำตามโปรเจกต์ที่ลูกค้าต้องการ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าอุปกรณ์ใส่อะไรบ้างนะครับ แต่อันนี้ขอวัดขนาดความยาวของปืนก่อนเนาะที่จริงตัวเนี้ย มันจะเป็นปล่องลดแสง แบบนี้มานะครับ แล้วก็ เราใส่เป็นท่อรีดยาวนะครับ เรื่องของเรื่องนะ ตัวนี้เป็นท่อ 363 นะครับ ท่อเขาจะยาวล้ำปล่องลดแสงนะครับ เป็นท่อรีดนะครับ เราก็เลยใส่เป็น silencer นะครับ เพื่อให้ความสวยงามของเขาเกิดนะครับ ก็เป็นเก็บเสียง 6 นิ้วนะครับ ชุดหน้าเขาสวยมากอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมใส่เก็บเสียงแล้วเดี๋ยวผมจะวัดความยาวให้นะครับ เพื่อเจ้าของเขาไปหาซื้อกระเป๋านะครับนี้เขาไม่ได้ซื้อไปด้วยนะครับ ก็ความยาวก็อยู่ที่ประมาณไม่ประมาณนะครับ80เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ นี่ครับ83 เซนนะครับ ถ้ายืดท้ายออกสุดเลยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ90นะครับ91 เซนจริงด้วยนะครับ ก็อันนี้ยืดท้ายระดับ5นะครับ น้ำหนัก ก่อนไปอันนี้คือแบบ full option เลยนะ full เต็มๆเลยนะ เท่าไหร่ครับคุณเต๋า
3 โล 7 3 โล 6 3 โล 7แหละ
3 โล 7 3 โล 7ครับประมาณ3 กิโล 7 ขีด
เบากว่าเมื่อกี้3 ขีด
นี่คือเซตแต่งของเขาทั้งหมดเลยนะครับก็มีสายสะพายนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ตัวที่เราใส่เพิ่มนะครับมีเก็บเสียง6 นิ้วนะครับนี่ครับกิฟมือหน้า RVG นะครับแท่งตรง แล้วก็ EOTech 558 บวกซูมหลังอันนี้จะเป็น EOTech 58 บวกซูมหลังที่ตรงรุ่นนะครับสามารถพับออกข้างได้นะครับนะฮะ ถ้าเกิดเรามองจากเป้าปกติธรรมดาก็จะเป็นจุดเป็น red dot นะครับแต่พอถ้าเราต้องการยิงระยะไกลนะครับไกลมากๆเพราะปืนแต่งแรงครับต้องการยิงระยะไกลอยากดูกลุ่มกระสุนเราก็ พับกลับมานะครับซูมหลัง เวลาเปิดกดปุ่มใดก็ได้นะครับ EOTech 558 เนี่ยแต่เวลาปิดให้กด2ปุ่มพร้อมกัน นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้ภายในนะครับเดี๋ยวเราจะมา test ให้นะฮะ อันดับแรกเลยเราเขาเป็นหัวท้ายแบริ่งมาอยู่แล้วใช่ไหมครับเราคอนเซ็ปต์คือ550บวกเราใส่เป็นสปริงเบอร์160นะครับลูกสูบฟันเหล็กนะครับ SHS เฟืองที่ใช้เราใช้เป็นเฟือง SHS 16:1นะครับเฟืองแต่งแรงนะครับเรียงชีนติด derailleur นะครับกระบอกสูบเราใช้เป็นกระบอกสูบสแตนเลสแบบเต็มนะครับแบบรูปเต็มนะฮะนี่ก็เป็นบูทนะครับแล้วก็บูทเหล็กนะฮะแล้วก็เป็น เฟสนะครับ two phase เจด้า slim เดินสายไฟให้ใหม่นะครับติดปลั๊กดินให้ด้วยนะครับแล้วก็ ท่อรีดนี่นะครับ ท่อรีดแล้วก็ยางฮอปนะครับท่อรีดวิธียางฮอป SRC ตัว มอเตอร์นะครับมอเตอร์เราใช้เป็นมอเตอร์ SS นะครับ แล้วก็ ตัวชาร์จนะครับเราจะให้เป็นตัวชาร์จรุ่นใหม่นะครับ B3 แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ24ครับ 1,200 มิลลิแอม เวลาใช้ก็ใช้อย่างนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่เขาจะโชว์เซลล์ที่1เซลล์ที่2เซลล์ที่3เวลาเราใช้งานนะครับ ผมสั่งมาแทนของ Linkman นะครับตัวนี้เป็น B3 เวลาสถานะอย่างนี้นะครับก็คือเขา มีแดงแดงกับเขียวขึ้นสลับกันคือพร้อมใช้งานนะครับพอเราเสียบสีแดงพอเราเสียบนี่เข้าไปปุ๊บ ครับเสียบไปเข้าไปปุ๊บอ้อ
อันนี้เต็มแล้ว
ตัวนี้เราชาร์จแบบเต็มให้แล้ว ถ้าเกิดแบบเต็มจะขึ้นสีเขียวนะครับแต่ถ้าเกิด กำลังชาร์จอยู่ไฟสีแดงจะขึ้น3จุดเช่นเดี๋ยวนะฮะแป๊บนึง
ตัวนี้
ลองดูตัวนี้เต็มมานี่ครับ อันนี้มันเป็นแบบ2002ที่เราใช้ซ่อมปืนเนาะเนี่ยคือกำลังชาร์จอยู่ ถ้าไฟสีเขียวขึ้นแบบนี้นะอันนี้คือชาร์จเต็มไว้เมื่อกี้ test เครื่องชาร์จให้เขานะครับก็คือ โอเคไฟมันคือนี่คือแบตเต็มแล้วนะครับอย่างนี้นะครับแบตเต็มแล้ว โอเคนะครับป่ะเรามาพูดถึงเรื่องเครื่องชาร์จตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับราคาสูงกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่าเป็นของดีแน่นอนแล้วก็แต่งภายนอกเนี่ยก็จะมีหลักๆแล้วก็มีเก็บเสียงมี กิฟมือหน้าจับแล้วก็ชุดซูมหลัง UTEC 58 ชุดซูมหลัง UTEC 58 ถ้าเป็นของแท้ก็จะต้องมีเซตอย่างนี้เลยนะครับ เซตอย่างนี้แล้วก็มีผ้าคลุม dot ให้แล้วก็มีรางเปลี่ยนสูงต่ำให้นะครับอันนี้คือเซตของเขาเลยพร้อมกล่อง เดี๋ยวเราจะใช้ลูกกระสุน ขนาด 0.20 กรัมนะครับ โกลเด้นบอลแท้ในการวัดนะครับ ลูกกระสุนเต็มแม็กเลยนะครับ ผีเสื้อนะครับตัวนี้เกาตูด
ไม่ได้แม็กตรงรุ่นนะ
ไม่ตรงรุ่นนะ ที่จริงมันสามารถสไลด์ตัวนี้แล้วก็เปิดเป็นเกาตูดก็ได้ครับ เขาให้เป็นเขาเรียกผีเสื้อลานปั่นเขาแถมมาตัวนี้จะเป็นโลหะนะครับปั่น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 ไปเรื่อยๆเวลาใช้งานปั่นปั่นปั่นอย่างนี้นะครับแล้วก็ลานมันสุดลานมันสุดก็คือ
ปั่น สบายสุดละ
จนสุดลานมันจะดังแก๊ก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 นะครับ เนี่ยอันนี้คือสุดลานละ พอแล้วครับถ้าปั่นปั่นอีกเดี๋ยวรูดนะครับรูด โอเค เราขออนุญาตใช้เป็น แบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วแต่ ช่างเต่าเขาไม่ได้เปลี่ยนปลั๊กดินให้นะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนปลั๊กดินให้หลังจากจบคลิปนี้ วิธีการถอดก็สไลด์เข้าสไลด์ออกนะครับถ้าจะถอดท้ายก็ดึงอย่างนี้นะครับปึ๊บออกมา แล้วก็ นี่ครับตัวเฟสแล้วก็ปลั๊กนะครับ ขออนุญาตใช้เป็นแบตตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ แบตตัวที่มันพอมีไฟอยู่เยอะๆนะครับ สายไฟนี้รู้สึกสบายอะเวลาใช้งานนะครับ ขาท้ายนะครับพอดีท้ายไม่ได้ใส่แบตไว้ป่ะเรามายิงวัดความแรงกัน เสียงมันแน่นมาก เครื่องวัดความเร็วโคโนสเป็น00นะครับ ป่ะ เดี๋ยวมาดูความแรงครับพอดีออเดอร์ตัวนี้ขอที่500บวกนะครับ550 500บวก rate ก็22บอลนะครับ ความแรงก็546ถ้าจำไม่ผิด530ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่า ในออเดอร์ที่คุยกันไว้ตอนแรกอ่ะ ครับ550ละ เขาขอที่500บวกนะครับ แต่ว่าเรา คุยมาน่าจะเป็นขอสัก530เลยวันนี้เราก็เลยเปลี่ยนสปริงในออเดอร์จากเบอร์150เป็นเบอร์160นะครับเบอร์160 SP ครับ rate 22บอล23บอล โอเคครับนี่ก็คือ ตามคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ
โอเค
rate หน่อยนึง rate หน่อยนึงก็546ตัวนี้ rate ก็ขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันเป็น มอเตอร์ SS เนาะ
ปั่นทีเดียวหมดแม็ก
ลูกมันขึ้นดีมากเลยนะแม็กตัวนี้ใช่ครับ
ปั่นทีเดียวก็คือเกือบหมดแม็กอะ
ปั่นทีเดียว
เกือบหมดแม็ก
หมดเลยล่ะ
หมดเลยใช่ไหม
เมื่อกี้ครับเนี่ยที่เราปั่นเหลือแค่นี้ ลูกหมดแล้วครับ
นี่แม็กให้เคดี
ที่เราปั่นแบบ แกะๆยิงผมยิงเมื่อกี้หมดละแม็กหนึ่ง โอเคครับนี่ถือว่าจบโปรเจกต์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ E&C105 แต่งแรงนะครับ500 500นี่ก็โหดแล้วนะอันนี้550 540 550ดีกว่า โอเคครับผมสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้ขอส่งงานลูกค้าโดยเป็นรีวิวเนาะจริงๆเรามาเก็บผลงานนี้ไว้เป็น ความทรงจำก็แล้วกันนะครับเพราะว่า นานๆ HK จะเข้ามาทีได้จัดเต็มอย่างนี้เราก็รู้สึกดีใจที่เราได้สัมผัส ปืนสวยๆงามๆอย่างนี้ทีมช่างที่ร้านไม่มีอะไรหรอกครับก็คือความสุขก็ได้จับได้รูปได้คำได้ปรับแต่งสวยๆทำรีวิวแล้วก็ส่งให้ลูกค้าหลังจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับ สำหรับปืนกระบอกนี้ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับลูกค้าก็จะ inbox เข้ามา service กับเรานะครับเราก็จะดูแลหลังการขายนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักเราได้ตลอดเลยนะครับเราคอยอยู่เป็นช่าง service ให้เพราะว่าระบบขนส่งมวลชนบ้านเราสมัยนี้มันค่อนข้างดีนะครับส่งของค่อนข้างไวนะครับถ้าหลังจากนี้ไปมีอะไรก็ทักหาเรานะครับเราก็ดูแลหลังการขายกันต่อไม่ใช่ว่าที่ร้านทำโปรเจกต์ใหญ่ๆจบแล้วจบเลยหายไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเรามีการดูแลลูกค้าหลังการขายถ้าเป็นลูกค้าที่ร้านประจำที่ร้านจะรู้ดีว่าที่ร้านเราบริการด้วยใจนะครับวันนี้ทีมงานร้าน M4 BB GUN ลำปางผมช่างยนต์บีบีกันลำปางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับที่ผ่านมาก็เหนื่อยมาเป็นอาทิตย์ตอนนี้ชื่นใจแล้วครับคุณเท่เขากลับมาจากต่างประเทศแล้วนะต่อไปผมก็จะทิ้งงานให้มันทำบ้างครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ